ผมมองว่าเรื่องปัญหา112เนี่ยเวลา คนที่สนใจเรื่องศาสนาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจ บางทีเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไป จะไปยุ่งเรื่องนี้ทำไม มันก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือก่อให้เกิดความแตกแยก เสียเปล่าๆแต่ซึ่งมันก็น่าสนใจว่าจริงๆแล้วทำไมล่ะแค่พูดเรื่องนี้เองแค่ เอาขึ้นมาคุยกันบนโต๊ะก็รับกันไม่ได้แล้วผมว่าเนี่ยมันเป็น สัญญาณที่บอกว่าโครงสร้างทางสังคมที่เราอยู่อะครับ มันยังไม่ได้เปิด กว้างสำหรับการพูดคุยการ รองรับในเรื่องอิสรภาพของการวิพากษ์วิจารณ์หรือการถกเถียงกันด้วยเหตุและผลจริงๆ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่อง112เนี่ย คือคนมากมายนะครับที่มีความปรารถนาดีกับสังคมแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีด้วย ที่เขาอยากที่จะแก้กฎหมายมาตรานี้โอเคมันอาจจะเป็นคนส่วนน้อยอะไรก็ตามแต่ว่าก็มีคนมากมายที่มีจิตใจดีแล้วก็สนใจเรื่องศาสนาสนใจเรื่องจิตใจ แล้วก็เห็นว่ากฎหมายอาญามาตรานี้มันมีผลในเชิงสังคมมาก มันทำให้ ไง คน ไม่สามารถที่จะ พูด เรื่องบางเรื่องได้อย่างอิสระถ้าทำนั้นเรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราโดยตรงเกี่ยวข้องกับความเชื่อเกี่ยวข้องกับ ระบบทางสังคมที่เราอยู่และบางครั้งมันก็อาจจะเป็นกฎหมายที่เราอาจจะโดน หางเลขด้วยตัวเองด้วย ผมว่าพุทธศาสนาเนี่ยเน้นในเรื่องปัจเจก เน้นในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองแล้วก็ คือถ้าเราพูดถึงเชิงลึกเชิงแบบ ไงฝึกฝนจิตใจอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำจิตใจให้มัน เปิดกว้างอ่อนโยนมีเมตตากรุณากับผู้อื่นนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกกันจริงๆจังๆนะ มันก็จะมีมิติทางสังคมที่เป็นในด้านบวกโดยธรรมชาติคือพลังที่เราส่งให้สังคมส่งให้ผู้อื่นมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราเอื้อเฟื้อ แบบมีความเมตตากรุณาแคร์คนอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาถูกกระทำเราก็พร้อมที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยมิติทางสังคมของศาสนาก็จะมาจากแบบเนี้ย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำถามของศาสนาในปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยก็คือ เนื่องจากว่าสังคมเราอ่ะมันไม่ได้เป็นสังคมแบบเกษตรกรรมหมู่บ้านเล็กๆเหมือนสังคมสมัยก่อนอีกต่อไปแล้วครับ คือวิธีการปกครองหรือวิธีการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันซับซ้อนขึ้นคือเรา อยู่กันโดยมีโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันยังเป็นโจทย์ของพุทธศาสนาในเมืองไทยอยู่ที่เราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้น คือมันไม่ใช่แค่เรื่องปัจเจกอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันต้องมาสนใจเรื่องว่าเราจะอยู่ร่วมกันในเชิงระบบยังไง ที่ระบบเนี่ยตัวระบบที่เราช่วยกันสร้างมันขึ้นมาเนี่ยเป็นระบบที่มัน เปิดกว้าง แล้วก็เชื่อมั่นในศักดิ์ศรีสิทธิเสรีภาพของคนที่อยู่ในร่วมกันในสังคมแล้วก็ไม่ได้เป็น โครงสร้างระบบที่มันกดขี่ ผมมองว่าการก้าวไปสู่ความเป็นสังคมพุทธในโลกสมัยใหม่ เนี่ยมันต้องพูดใน เรื่องของโครงสร้างด้วย ทั้งโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างทางวัฒนธรรมโครงสร้างทางกฎหมายการเมืองเนี่ยครับซึ่งตรงนี้เนี่ย แน่นอนว่าเราเอารับเอาโครงสร้างเนี่ยเข้ามาจากตะวันตกแล้วก็อยู่ในช่วงยุคสมัยที่มันเป็นยุคแบบ ทุนนิยม บริโภคนิยมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าเนี่ยกลไกต่างๆมันไม่ได้ช่วยให้สิ่งที่เรารับมามันได้พัฒนาขึ้นไปต่อ คือไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เรารับมาจากตะวันตกมันสมบูรณ์แบบถูกไหมเขาก็ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดประชาชนก็ต้องมีส่วนร่วมในการทำให้กฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยมันดีขึ้นมันสอดรับกับความเปลี่ยนแปลง ของ สังคมในยุคปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยแต่สังคมไทยไม่มีพื้นฐานตรงนี้เลยไม่มีพื้นฐานของการมีส่วนร่วม ไม่มีพื้นฐานของการเสียสละในเรื่องของการแบบ ทุกคนแบบเป็นปากเป็นเสียง หรือทุกคนแบบ ยังไงอะเห็นความเดือดร้อนของคนเล็กคนน้อยเป็นความเดือดร้อนของตัวเราเองในแง่ทางกฎหมายในแง่ทางสังคมนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ยังไงอะสังคมพุทธในตอนเนี้ย ในความสอนทางพุทธศาสนาในตอนเนี้ย มันมีแนวโน้มที่จะไม่เข้าใจเรื่องโครงสร้างทางสังคมแบบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายมาเป็นอุปสรรค โดยที่มันไม่รู้ตัวก็คือว่า พยายามจะให้คนมาสนใจเฉพาะเรื่องของจิตใจหรือเรื่องของการแบบ ทำใจ หรือว่า ยังไงเอาตัวเองให้รอดหรือว่าไปภาวนาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าจริงๆแล้วณตอนนี้มันควรจะเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามคือผู้ศาควรที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยเสียสละแล้วก็มีส่วนร่วมทางการเมืองกล้าที่จะพูด อย่างเงี้ยครับ ใช่ คือมันไม่ได้ผิดไงครับ ในถ้าเราพูดในสเกลเล็กๆอย่างเงี้ย เหมือนถ้าเราคุยกัน 4-5 คนในกลุ่มหรือว่าในหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราบอกเลือกคนดีเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย มันก็โอเคใช่ไหมมันก็รู้ไส้รู้พุงกันอยู่ในหมู่บ้านอยู่ว่าคนนี้มันมีกิ๊กมันมีเมียน้อยมันโกงมันอะไรไหมอะไรเงี้ยเรารู้กันเพราะว่าตัวระบบสังคมเล็กๆมันก็จะเป็นการตรวจสอบในตัวมันเองการนินทาหรือการอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ใช่ไหมมันก็ตรวจสอบเล็กๆกันเองแต่ว่าพอ เราสนับสนุนให้ เลือกสสโดยเลือกคนดีอย่างเงี้ยครับ มันไม่ได้สอดรับกับความซับซ้อนที่ปัจจุบันมันเป็นนะก็คือว่าเรามีระบบ เรามี การทำงานที่ไม่ได้เป็น direct democracy ใช่ไหมครับ คือเราต้องเลือกตัวแทนนะ แล้วตัวแทนก็คือต้องรู้เรื่องของผลประโยชน์เรื่องของความต้องการของคน เงี้ย แล้วเราจะไปเลือกคนดีไปทำไม หลายครั้งมันบางทีมันไม่ได้สอดรับกับความเป็นจริงแล้วหลายๆครั้งคนดีในเชิงปัจเจกเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะเป็นคนดีในเชิงระบบ อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ผู้สายังไม่เข้าใจ คือบางครั้งคนดีแค่สเกลเล็กๆเนี่ยก็หน่อมแนมมากเลยนะเวลาที่เราไปทำงานในเชิงระบบใหญ่ๆใช่ไหมครับเหมือนเรารู้สึกว่าเราปฏิเสธการเอารัดเอาเปรียบทุกชนิด หรือการพูดถึงเรื่องกิเลสตัณหาทุกชนิดอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันตลกมากเพราะว่าคุณก็จะไม่เท่าทัน ในความเป็นจริงที่ทุกอย่างมันฟังก์ชันในระบบที่มันใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมากเพราะผมมองว่า ยังไงอ่ะ คือเรื่องของคนดีตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่ถูกใช้มาเป็นเครื่องมือซะมากกว่าในการที่ พูดคนดีก็คือว่า จะให้ฉันมีอำนาจมากขึ้นอ่ะในการที่จะพูดหรือนำเสนอความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งพออย่างเงี้ยมันก็จะมีผลโดยตรงกับ แนวคิดประชาธิปไตยก็คือว่าแทนที่ทุกคนจะมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงแล้วก็ถกเถียงกันด้วยเหตุผลใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนดีปุ๊บเนี่ย คุณก็จะมีอำนาจมากกว่าคนอื่นเสียงดังกว่าคนอื่นโดยที่คุณไม่สามารถจะตรวจสอบได้ด้วย ว่าความดีของเขาเนี่ยมันมีที่มาหรือว่าใครเป็นคนบอกว่าดี อย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าตรงนี้มันก็เป็นเรื่องศรัทธาเนาะ มันก็จะมีปัญหามากๆเลยอะถ้าเวลามันเอามาปนกับเรื่อง ประชาธิปไตยที่หนึ่งคนมีสิทธิ์หนึ่งเสียง จริงๆแล้วผมสำหรับผมนะผมว่า เรื่องการมองแบบนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย แม้กระทั่งเรื่องว่าการมองว่า คนแบบนี้ต้องเป็นคนดีคนแบบนี้เป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยคือผมว่าการมองแบบนี้มันเป็น การมองที่ไป confirm เรื่องตัวตนนะ คือเหมือนกับว่าเราไป ตัดสินว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น ไปแล้วครับ ซึ่งมองว่าการเมืองมันกลายเป็น entity อันหนึ่งที่ดำมืดสนิท เงี้ย ผมมองว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนอย่างนั้นน่ะมันพุทธศาสนาสอนให้มองเรื่องเหตุปัจจัย ใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดว่าเรามองเห็นว่า สังคมหรือการเมืองตอนนี้มันเต็มไปด้วย การโกงกินสมมติเราคิดอย่างนั้นนะมันสกปรกเงี้ย เราก็ต้องมองลึกเข้าไปว่าเหตุปัจจัยทางสังคมยังไงที่มันได้ส่งเสริมให้มันเกิดระบบ การเมืองแบบนี้ขึ้นเราจะเป็นส่วนหนึ่งในนั้นก็ได้ใช่ไหมครับที่เรานั่งด่าทุกวันเนี่ยโดยที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมจริงๆจังในการมอง ในแง่ที่มันสร้างสรรค์เงี้ย ใช่ไหมครับผมมองว่าถ้าเรามองในเหตุปัจจัยนี้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีส่วนร่วมในการ เป็นพลเมืองคนหนึ่งอ่ะ เพราะว่าการเมืองก็คือรวมเราอยู่ในนั้นด้วยไม่ใช่ว่าการเมืองคือคุณบอกว่า การเมืองสกปรกแล้วคุณสะอาด ถ้าคุณด่าว่าการเมืองสกปรกคุณก็สกปรกด้วยเพราะว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองคือประชาชนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากให้ คนพุทธบ้านเราอ่ะมอง การเมืองหรือมองสังคมในเชิงเหตุปัจจัยมากขึ้นอ่ะแล้วคุณจะทำอะไรได้บ้างคุณจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วม ทำระบบเนี้ยให้มันโปร่งใสได้มากขึ้นคุณเข้าไปตรวจสอบได้มากขึ้นคุณคนดีทั้งหลายอ่ะคุณดีนะใช่ไหมคุณก็นี่ไง เข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบสิ ผมว่าจะพูดประเด็นเดิมก็คือว่าพุทธศาสนาบ้านเรา ยังไม่ได้เข้าใจ ในเรื่องของโครงสร้างทางสังคมสมัยใหม่ ที่มันซับซ้อน มากกว่าสังคมเกษตรกรรมที่เราคุ้นเคยกันสมัยก่อนนะครับ คราวนี้ พอผู้สาไม่ได้เข้าใจตรงนี้เนี่ยมุมมองมันจะค่อนข้างจะตื้นเขินพอสมควรเวลาเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง แล้วสันติวิธีเนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นรูปแบบของการที่ผู้สาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเมืองทางการเมืองโดยตรงคือสันติวิธีในบ้านเราเนี่ยจะเป็นสันติวิธีในแบบพุทธ ใช่ไหมครับและคราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ย เรา มีอคติที่ค่อนข้างจะไปทางลบเวลาเราพูดเรื่องอุดมการณ์ คือเรารู้สึกว่าผู้สาจะต้องไม่มีอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเป็นฆราวาสเนี่ยคุณเป็นพลเมืองในสังคมเสรีประชาธิปไตยเสรีนิยมประชาธิปไตยเนี่ย อุดมการณ์ทางการเมืองเป็นเรื่องธรรมดาก็คือสังคมมันเป็นเหมือนกับพาหนะคันหนึ่งเนี้ย คุณจะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือคุณจะเลี้ยวไปทางขวาใช่ไหมคือถ้าสังคมมันเอียงไปทางขวาคุณก็อาจจะมาสนใจทางซ้าย สังคมเอียงไปทางซ้ายคุณก็อาจจะมาสนใจทางขวาเพื่อจะให้ รัฐนาวาอันเนี้ยมันแล่นไปตรง คืออุ้มคนทั้งสังคมทั้งหมดเนี่ยครับคราวนี้ผู้สากลับไม่ได้มองเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองเหมือนเนี่ย เหมือนแบบ พาสังคมไปทางซ้ายหรือทางขวาแต่มองเป็นอคติว่า คนทุกคนต้องแบบบริสุทธิ์เป็นทางสายกลางห้ามมีเทคซ้าย ห้ามมีเลือกข้างทางการเมืองห้ามเป็นเหลืองห้ามเป็นแดงอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นความไม่เข้าใจ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า คุณจะเป็นเหลืองคุณจะเป็นแดงคุณจะเป็น conservative คุณจะเป็น liberal มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆใช่ไหมครับแต่ว่าคุณมีสันติวิธี คือคุณพูดกันด้วยเหตุและผล และคุณก็พร้อมที่จะอุทิศตนที่จะยับยั้งการ สร้างความรุนแรงทุกชนิด ใช่ไหมครับ แบบ hate speech หรือว่าการถกเถียงกันด้วยการไม่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยการแบบเอาชื่อพ่อล้อแม่เอาชื่อพ่อชื่อแม่มาล้อกันหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณต้องพร้อมที่จะ เป็นปากเป็นเสียงให้กับการหยุด สิ่งที่มันเป็นความรุนแรงแบบนั้นนะผมรู้สึกว่า ทุกคนสามารถจะเทคอุดมการณ์ทางการเมืองแบบนี้แล้วก็เป็นสันติวิธีนะครับแต่ผู้สาบ้านเราเวลาพูดถึงสันติวิธีอย่างเงี้ย เรากลับเป็นเหมือนกับสันติวิธีแบบสีขาวครับ ซึ่งผมมองว่ามันกลายเป็นเหมือนกับ โอเคมันก็โอเคอะนะคือถ้ามันจะมีอะนะแต่ผมมองว่า มันไม่น่าจะโดมิเนต แนวคิด ทางการเมืองไปด้วยอะคือเหมือนกับว่า ไปดูถูกคนที่เลือกข้างทางการเมืองนะครับซึ่งผมว่าจริงๆแล้ว คุณสามารถเลือกข้างทางการเมืองได้และเป็นพุทธและเป็นสันติวิธีและปฏิบัติธรรมและ มุ่งหวังที่จะเข้าสู่นิพพานได้